สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ สวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับเพชรรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ทางทีมงานเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับเดินทางมาตรวจสอบสภาพรถนะครับ รถขุดขนาด 12 ตันนะครับมาเป็นตัวโคเบโก้ SK 120.1 มาทีเช่นเคยนะครับคันนี้ ทางคนขายนะครับแจ้งว่าเป็นตัวซีเรียลสูงนะครับเป็นแท็กกว้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวซีเรียล 8,900 นะครับ LP-0 8926 นะครับคันนี้ เดี๋ยวลองไปชมระบบกันนะครับ ไฟฟ้าครบระบบเต็มนะครับคันนี้ซีเรียลสูงนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับเป็นใบแท็กกว้าง 70 เซนนะครับ โซ่เดิมจากนอกนะครับใบแท็กเดิมจากนอกนะครับแต่โซ่เปลี่ยนใหม่นะครับ โซ่เปลี่ยนใหม่นะครับใช้งานยาวๆนะครับเปลี่ยนใหม่ยังไม่ถึงเดือนนะครับ สวยครบระบบดีนะครับ คันนี้บุ้งกี่5ฟันนะครับบุ้งกี่เดิมติดรถนะครับ เนี่ยนะครับเอวแน่นนะครับ ระบบดีนะครับไม่โหลดไม่ควันนะครับคันนี้ เครื่องไม่ไอนะไม่ดันนะครับ สภาพถือว่าโอเคนะบอดี้ภายนอกนะครับ เดี๋ยวไปชมช่วงล่างนะครับชมระบบ ตัวเดินนะครับโซ่นะครับใบแท็กนะครับ โซ่ใหม่นะครับโซ่ใหม่ ผ่านการใช้งานนะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ตัวเดินเงียบ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ มัดปีซีเรียลสูงนะครับ ใบแท็กกว้าง 70 เซนนะครับโซ่ใหม่ ตัวนี้ข้างนะครับตัวเดินใหม่นะครับ จบๆนะครับ โซ่ใหม่นะครับโรลเลอร์ไม่มีแตกนะครับคันนี้ มาถ้าเป็นใบแท็กกว้างนะครับทรงมันสวยนะครับ ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ test ระบบนะครับจะได้คุยราคานะครับมาลุ้นกัน ว่าคันนี้จะได้ไปศูนย์ครับเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์หรือเปล่านะครับคันนี้ ระบบดีนะครับ รถไม่โหลดไม่ควันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe นะครับช่องเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ